เมื่อ เราได้กล่าวคำบูชาข้าวพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปก็ให้ลูกทุกคน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาแบบเดิมนะจ๊ะ รวมใจหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อย่างเบาๆสบายๆ ใจใสใส ใจเย็นเย็น ใจใสใส ใจเย็นเย็น นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มไปในกลางกายนะจ๊ะ เรานิ่งนุ่มได้แค่ไหนก็ เอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ เช่นนิ่งนุ่มเบาสบาย บางคน นิ่งในกลางดวงใสๆได้ บางคนในกลางองค์พระใสๆ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ แต่ต้องสบายแล้วก็ผ่อนคลาย ถ้าเราทำเป็นแล้วเนี่ย เวลาเราหยุดนิ่งนุ่ม ข้างในมันจะโล่ง เมื่อผ่านการตกโสนมา ซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วนแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าไปได้อย่างง่ายๆคือพอปล่อยวางใจก็ มันก็ แวบเข้าไปเลย กลางดวงกลางกายภายใน กายมนุษย์ละเอียดที่พรหมรูปพรหม กายธรรม โคตภู กายธรรมรสโสดาบันกายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามีกายธรรมพระอรหันต์ ก็จะผ่านแวบไปเลย ถ้าเราทำให้คล่องจนคล่องจนคุ้นชำนาญแล้วนะ มันจะผ่านแวบ ถึงในกลางองค์พระ ทุกกายจะซ้อนเข้าไปหมดเลย ผ่านองค์พระ ไปเรื่อยๆ โตใหญ่ขึ้นใสขึ้นสว่างขึ้น จิตก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งบริสุทธิ์ก็ยิ่งสว่าง แล้วก็นึกน้อมเอาเครื่องไทยธรรม อาหารหวานข้าวดอกไม้ธูปเทียน น้อมไปในกลางกาย เหมือนเรานึกถึงดวงนะ นึกอย่างนั้น พอนึกก็ แวบ ไทยธรรมก็มาอยู่ในกลาง กลางองค์พระใสๆ ทุกองค์ไปเลย มันจะพลึดเข้าไปเลยนะ แล้วก็อาราธนา มหาปูชนียาจารย์ ทุกท่านที่เชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย กราบอาราธนาพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ปราบมาร คุณยายอาจารย์ทั้งสองท่าน มารัตนาปฏิกาอาจารย์กนกโยง มารัตนาปฏิกาทองสุขสำแดงปั้นเป็นต้น ซึ่งในคอยเราอยู่แล้วนะ พอเรานึกถึงนั่นนะครับ รวบเราก็ไปเลย รวบคือเอาทุกกายของเราเนี่ย พร้อมทั้งไทยธรรม แวบเข้าไปเลยเนี่ย ซึ่งใจต้องนิ่งนม นิ่งแน่น อย่างสบายๆเป็นจุดเดียวกันไปเลย แล้วท่านก็ประกอบวิชาธรรมกาย กลั่นของหยาบให้เป็นของละเอียด คือไทยธรรมหยาบอาหารหวานข้าวดอกไม้ธูปเทียน ที่ยังเป็นของหยาบอยู่ในให้ละเอียดไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ความละเอียดนี้เท่ากับ พระนิพพานในอายตนะนิพพาน อายตนะนิพพานก็คือที่อยู่ ของพระนิพพาน คือพระที่อยู่ในนิพพานก็เรียกพระนิพพาน มีตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็มีทั้งพระสัพพัญญูพุทธเจ้า แล้วก็พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็พระอรหันต์ทั้งหลาย ซึ่งล้วนแต่เป็นธรรมกายทั้งสิ้น หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาใส บริสุทธิ์ เป็นที่โล่งว่างไม่มีอะไรกำบัง สว่างดี ธรรมธาตุอันบริสุทธิ์ ที่ปราศจากปัจจัยปรุงแต่งไม่มีกิเลสอาสวะ สว่างใสเต็ม นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน อยู่ในอริยบทสมาธิหมดนิ่ง นิ่งสงบ ท่านก็เข้านิโรธของท่านไปเรื่อยๆไทยธรรมจะน้อมไปถวาย เป็นพุทธบูชา ท่านก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรา มาผู้ชเนจารย์ก็ทับทวีไปเรื่อยๆ น้อมไปถวายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดรู้สุดญาณของท่าน บุญก็เกิดขึ้น ปุญญาภิสันทาน ท่อทานแห่งบุญก็บังเกิดขึ้น มาติดที่ กลางกายของเราเนี่ย ทุกกาย เรามีกี่กายก็ ติดหมด มหาปุญญาจารย์ก็ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ทั้งทับทวี ไทยธรรมถวายเป็น พุทธบูชา แล้วก็คุมบุญ เชื่อมให้ติดกับเรา แล้วก็ตรวจตา เอาบุญนี่ไปเชื่อมสายสมบัติ ไปตัดรอนวิบากกรรม ที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาดผ่านมาในอดีต ทั้งอดีตปัจจุบัน และอดีตในอดีต เพื่อไม่ให้ติดไปในอนาคตคือหนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี แล้วก็ตั้งผังใหม่ ซ้อนบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด ให้เรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ที่ดีกว่าชาตินี้ติดไปในภพเบื้องหน้า ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานผู้พ้องบริวารอะไรต่างๆเหล่านั้น ให้เหมาะสมต่อการสร้างบารมีในภพชาติต่อไป ให้เราได้ใช้ทรัพย์เป็นใช้สังขารเป็น ใช้ทุกสิ่งเป็น ในช่วงเวลาที่เรามาเกิดสร้างบารมีด้วยกายมนุษย์ ไม่เอาสังขารไปถล่มเอาทรัพย์ไปทลาย หรือไปออกนอกลู่นอกทางจากการสร้างบารมี เพราะชีวิตในสังสารวัฏ ยังไม่ปลอดภัย เนื่องจากพระกับมารยังปะทะกันอยู่ พญามารยังบังคับบัญชา ให้ชีวิตในสังสารวัฏ มีแต่ความทุกข์ทรมาน แล้วก็ดำเนินชีวิตผิดพลาด อีกทั้งไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต อีกมากมายทีเดียว พญามารก็ คอยขัดขวาง การทำความดีของเรา การสร้างบารมีของเรา แถมเอากิเลสมาบังคับให้เราสร้างกรรม แล้วก็ เก็บผลกรรมนั้นส่งเป็นวิบาก เราก็วนเวียนเกิดตายเกิดตายอย่างไม่รู้เรื่องนี้ นับครั้งไม่ถ้วนนับภพนับชาติไม่ถ้วน บางชาติก็ได้สร้างบารมีนิดนึง บางชาติก็สร้างไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ บางชาติก็สร้างได้มาก ผังเหล่านี้ถูกเซตเป็นโปรแกรมเดียว โดย บาปศักดิ์สิทธิ์ของเขา พระมหาปูชนียาจารย์ก็จะต้องเอาบุญศักดิ์สิทธิ์แก้ไข ในเวลาเดียวกันเนี่ยตรวจตาหมด เนื่องจากท่านเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปกติของท่านที่จะท่านทำได้ ทีนี้ของเราเองซึ่งเป็นเจ้าของบุญ เรายังทำอย่างท่านไม่ได้ ก็ให้ทำใจชุ่มชุ่มนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม นึกอธิษฐานจิตให้ดีทีเดียว ว่าปัจจุบันชาตินี้เรากำลังสร้างบารมีอยู่ ก็ขอให้ เรามีสายสมบัติ ที่เราจะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ก็ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข คนภัยคนพาลก็ให้ห่างไกล บัณฑิตนักปราชญ์ก็ให้เข้าใกล้ ปฏิบัติธรรมะก็ให้ปฏิบัติได้สะดวก ตรัสรู้ได้เร็วบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว อย่างถูกต้องร่องรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ในหลักการที่ถอนจิตของเราให้ดีทีเดียว ให้เราได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายอย่างใด อธิษฐานจิต ในช่วงที่มหาปุจริยานกำลัง คุมบุญให้เราอยู่นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งอธิษฐานจิตกันไปเงียบๆนะจ๊ะ